สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับ เพียงคุณเป็นคนเลี้ยงวัวนะครับ เราคือเพื่อนกันนะครับผม โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมนิยมบุญสุขครับ
ครับ พิกัดฟาร์มสักหน่อยครับ
อยู่หมู่เอ่อสองหมู่สิบสามตำบลสะเดาอำเภอพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ไม่ได้เจอกันปีหนึ่งแล้วเนาะ
ครับผม
ครับผม จากปีที่แล้วเป็นไงบ้าง
โอ้วัวมันก็เพิ่มขึ้นครับแต่ว่าราคาวัวก็ <laughs> มันไม่ได้ครับมันก็เราไม่มีราคากลางนะครับเราไม่มีราคาที่ว่าเออถ้ารัฐบาลเนี่ยชี้บอกว่าเออช่างเป็นกิโลเออยังไงมันก็พอเออใช้มาตรฐานเดียวกันเลยช่างเป็นกิโลอะไรเงี้ย
อืม อืม
แต่นี่คือสายเนื้อก็ส่วนมากจะได้เปรียบแต่เราคือผู้ที่หัดเลี้ยงไม่กี่ปีเราก็จับจับปลายทางยังไม่ถูกครับว่าจะเอาแบบแบบแบบไหนนะ
ครับผม คืออยากจะให้วัวทุกสายพันธุ์คือชั่งกิโลทั้งหมดใช่ไหม
ครับอยากให้ชั่งกิโลเหมือนกันเลยครับตี
อืม ครับผม
ใช้อัตราที่ว่าราคาคือราคากลาง
ครับผม
ราคากลางเลยครับชากรหรือคนที่เลี้ยงวัวอะไรเงี้ยเวลามันจะมีจุดรับซื้ออะไรเงี้ย
อืม
แต่ละจังหวัดเนี่ยควรจะมีนะครับ
อ่า
ภาครัฐควรจะเออมีจุดเลยภาครัฐเป็นคนแบบเป็นคนแบบควบคุมเองเลยอะไรเงี้ยราคาส่งออกเท่าไหร่แล้วราคารับซื้อเท่าไหร่ก็
ควบคุมเลย อ่า ครับผม
ช่างขายเลยครับผม
เอาแบบนี้ผมขอขยายแบบนี้
ครับ ครับ
คือวัวแต่ละสายพันธุ์เนื้อไม่เหมือนกันก็ให้แบ่งเป็นเกรดเลยว่าอย่างเช่นบราห์มันเท่าไหร่
ครับ ครับแบ่งเป็นเกรดครับผมครับ
ชาโลเล่เท่าไหร่ วากิวเท่าไหร่แองกัสเท่าไหร่
แองกัสเท่าไหร่ ครับผมแบ่งเป็นเกรดครับ
อ่าประมาณนี้นะครับผมวัวที่ต้องมาชั่งก็คือต้องเป็นวัวอ้วน
ครับ
อ่า
คือหนึ่งก็วัวอ้วนคือไม่ไม่ใช้สารเร่งเนื้อคือเลี้ยงแบบ
แบบนี้ อืม
เลี้ยงทำไงก็ได้แต่ว่าไม่ต้องให้มีสารเร่งเนื้อนะครับ
ครับผมห้ามมีสารเร่งเนื้อแดง
เพราะว่ามัน ครับผมเพราะว่ากลไกการตลาดคือคือจะไม่ต้องมีสารเร่งเนื้ออะไรเงี้ยเพื่อการบริโภคด้วยครับ
อ่า ครับผม อันนี้คือใจจริงของเราเนาะอยากให้เป็นแบบนี้
ครับ ครับใช่จริงใหญ่เป็นอย่างนี้ครับ
อืม คืออยากให้ออกกฎหมายเลย แบบชั่งกิโลไปเลย
ครับชั่งกิโลไปเลยให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกันไปเลยครับ
อ่า ครับผม
ว่าชาโรเล่เท่าไหร่แล้วก็เองกัสเท่าไหร่
คิดแบบนี้มานานแล้วว่าอาจมันจะเปลี่ยนอารมณ์ไปเลยนะ
ครับ
อย่างเช่นว่าในตลาดบ้านผมใช่ไหม
ครับ ครับ
ทีนี้ก็จะต้องมีตาชั่งประมาณสิบอันอ่ะ
ครับ
ใครจะชั่งไปทางไหนไปจังหวัดไหนก็รอชั่งคิวขึ้นไปเลย
ครับ
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถไปเลยไปลายตัวไปเลย
ครับดูไปแล้วมันจะ
อ่า
มันจะมันจะกระตุ้นด้วยครับ
ครับผม
ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้คือหนึ่งคือถามว่าอยู่ได้ไหมประชาชนอยู่ได้แต่ว่ามันเหนื่อยเหนื่อยแล้วบางทีมันก็ท้อเหมือนกันครับแต่ว่ามันทำง่ายคือมันเป็นวิถีชีวิตนะครับก็ต้องสู้ต่อไปนะครับ
ปัจจุบันวัวกี่ตัวแล้ว
ส่วนหนึ่งสอง
ไม่ได้นับเลยใช่ไหม
ไม่ได้ครับ
<laughs> โอเค
สามสิบสี่
รอบที่แล้วเท่าไหร่พอจำได้ไหมที่ผมมาเจ็ดตัวใช่ไหมโอ้โหแปลว่าผลผลิตก็เยอะเหมือนกัน
เจ็ดตัว ครับครับผม ครับมันมีพวกลูกออกมาใหม่คือเมื่อก่อนเราคือวัวช่วยเรานะครับเราเอาวัววัวเนี่ยเดี๋ยวเราไปกู้เงินเยิงเขาแล้วเราไม่มีอะไรจะเอาโฉนดที่ดินที่ตรงนี้ครับ
อืม อ่า นี่ครับ ครับผม
เราก็เลยเอาวัวไปแลกกับโฉนดที่ดินนะครับแล้วก็เพิ่ม
อันนี้เป็นเรื่องเก่านะครับผม
ครับเรื่องเก่าครับเราก็ได้วัวจากนั้นแหละเราก็เลยอย่างน้อยคือมันต้องช่วยเราได้เราคิดว่าอย่างน้อยมันช่วยได้เราได้แน่นอนครับ
อ่า อืม
แต่ว่าผมก็ไม่ได้เคยเคยขายครับเผื่อว่าราคาไม่ได้ผมก็เอาไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเพราะว่า
เก็บไว้
ผมก็รู้กลไกของตลาดครับวัวมันเยอะราคามันก็ย่อมย่อมย่อมถูกเป็นเรื่องธรรมดาครับ
วันนี้ผมดีใจมากเลยได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ผมพูดตรงโอเค
ครับ
มาดูแม่วัวตัวนี้หน่อยครับ
ครับเนี่ยครับ
พอดีคุณนิยมแกถามนะว่า
อืม
ตัวนี้เป็นอะไรเนาะ
ครับ
เกิดมาเป็นอะไรครับถามคุณนิยมก่อน
มันแขนขาอ่อนแรงครับ
แขนขาอ่อนแรง
ครับดูไปแล้ว มันไม่ไม่ปกติครับตั้งแต่แรกคลอดแล้วครับเพิ่งไม่
อืม กี่วันแล้วครับเนี่ย
เพิ่งเมื่อเช้าเลยครับเพิ่งเก้าประมาณสิบโมงครับคลอดนะครับ
อ๋อ
ครับก็เลยแบบว่ามัน เป็นอะไรแบบเราเราก็ไม่เคยเจอแบบนี้ครับบางทีเราคิดว่าเป็นที่ว่าแม่พันธุ์มันเคยเป็นไอ้ lumpy skin มาก่อนแล้วลูกมันจะอะไรแบบนี้เราก็บางทีก็กลัวว่าเลือดชิดแต่ว่าไม่ใช่อะไรประมาณนี้ครับ
อืม
เราคิดว่ามันมันน่าจะเป็นเหมือนกับคนแล้วครับ
คือตอนคลอดเขามานี่เขาพยายามลุกบ้างยัง
เขาพยายามลุกครับแต่ว่าลุกไม่ขึ้นครับ
อืมรอดูเขาหน่อยเนาะ
ครับ ครับรอดูเขาหน่อยครับ
เพราะว่าวัวบางตัวอาจจะลุกช้านิดหนึ่งเออมันพูดตรงว่าความแข็งแรงของเหมือนกับคนแหละไม่เหมือนกันเนาะขนาดคนเรายังมี
ครับ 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 ครับ
สุไม่แข็งแรงเนาะ
ครับ
เออวัวก็เหมือนกัน
เหมือนกันครับผมเราก็ต้องหาวิธี
อ่า
ดูรักษาเท่าที่กำลังที่เราจะดูได้ครับ
ครับ
เราก็รักษาเขาไปเรื่อยๆครับเท่าที่เราเราจะความสามารถของเราครับว่า
ครับผม
แค่ไหนครับ
อืม
ถ้าเขาอยากอยู่กับเรานานเขาคง <laughs> ก็จะฟื้นตัวหน้าผมคิดไปอย่างนี้ครับเพราะว่าเอ่อเขาดูเราดูแลเขาอย่างดีเราก็
ครับผม
บางทีก็มันเป็นที่ว่าจังหวะด้วยครับว่า เขาไม่สมบูรณ์อะไรประมาณเนี้ยครับกลัว
คือ ผมพูดตรงว่าคนเลี้ยงวัวไม่มีใครอยากจะสูญเสียแล้วครับ
ครับครับผม
นี่ครับ
ครับ เล็กมากครับ
ได้ตั้งชื่อไหม
ยังไม่
ยังเลยใช่ไหม
ตอนแรกว่าแต่ไอ้มันคลอดมาไอ้เท่าลูกหมาว่าไอ้ลูกหมา <laughs> เออ
เดี๋ยวถ้ามันรอดก็ใส่บุญรอดไปเลย
บุญรอดครับถ้ารอดก็
นี่
ใส่บุญรอดแล้วครับ
ครับผม
ครับ
ก็เป็นกำลังใจให้ครับดูแลต่อไป
ครับผมครับ ครับผม
นี่ครับแม่วัวเขา
ครับ
นี่เป็นแม่เขานะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นคอกหมู
ครับ คอกหมูครับ
เป็นไงบ้าง
โอ้ถ้าไม่มีทุนไม่มีทุนสำรองนี่ก็ แย่ครับอะไรที่ว่าเรา
แย่เหมือนกัน
เราไม่ได้ผลิตเองหรือเราไม่มีอะไรที่ลดต้นทุนได้เราซื้อแต่อาหารเขา
อืม
หนักครับอาหารผมดูไปแล้วถุงละเจ็ดร้อยแปดร้อยโอ้
หนักจริง อืม
ราคาหมูก็ ราคาหมูก็ เห็นเขาซื้อหน้าหน้าหน้าข้อก็ห้าสิบกว่าห้าสิบหรือหกสิบประมาณเนี้ยผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าเห็นเขามาซื้ออยู่แต่ว่าถ้าถ้าเราอ่าลดต้นทุน
ครับ
ถ้ามีวิธีที่ว่าจะลดต้นทุนได้มันก็โอเคครับแต่ว่าถ้าคนจะซื้อแต่อาหารอย่างเดียวนะ
อืม
มันก็ไม่ไหวครับและอาหารก็ทุกวันนี้ถ้าไม่ได้อาหารก็หมูก็ไม่โตอีกไม่รู้เป็นไร
นี่ วัวทั้งหมดสิบสี่ตัวนะครับ
ครับ
เดี๋ยวให้ดูก่อนครับส่องให้ดูก่อนเฮ้ยมีแองกัสด้วย
ครับ
นี่แองกัสก็มีครับผมบาร์มัน
กัด
เดี๋ยวผมถามเลยครับมาตรงนี้ครับ
ครับ
เออมีมีซองวัวด้วยเนาะ
ครับอันนี้ไว้เนี่ยแหละรีดนมครับ
นี่ซองวัว ทำเอง
ทำเองครับ
<laughs> ครับ แม่วัวที่ไว้ตรงนู้นคืออะไรครับแยกไว้
ตอนแรกผมว่าจะขุนเป็นไม่ไม่ลองว่าจะขุนครับ
อืม
แต่ว่าราคามันไม่ได้ครับ
ราคาไม่ได้ใช่ไหม
ราคาครับราคาบอกว่าขนาดคนที่มาซื้อเขาบอกว่าราคายังไม่ได้ก็เลยแบบว่าหยุดก่อนครับ
อืม ครับผม
ก็เลยว่ายังไม่ขุนครับขอให้มัน ขอให้แบบราคาของที่ว่ามันมันขายไปหมดก่อนครับให้มันมีราคาหน่อยก็จะ ก็จะขายเพราะว่าถ้าขายตอนเนี้ยเราขาดทุน ยิ่งกว่าครึ่งครับ
ครับผม
ขาดทุนไปเกือบ ตอนซื้อมาซื้อแพงครับเดี๋ยวพอถ้าขายตอนเนี้ยมันเกือบแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ตอนซื้อมานี่เท่าไหร่ตัวนี้ครับแม่วัวใหญ่เนี่ย
ไม่วัวใหญ่ตอนเนี้ยซื้อมาสี่หมื่นครับ
นั่นไงเห็นไหมครับ
ครับผม
สี่หมื่นนะครับผม
ครับสี่หมื่น
อืม
หน่อยๆด้วยตอนนั้นนะ
สี่หมื่นหน่อยๆด้วย
ครับผมสี่หมื่นบวก
ถ้าปัจจุบันเนี่ย เหลือเท่าไหร่
หมื่นกว่าบาทแล้วมั้งครับตอนเนี้ย
นี่ไง ครับผม
ครับมัน มัน เรา เราคือการตลาดเราคิดว่ามันจะเออตอนนั้นมันแรงครับเราก็ซื้อไว้แต่ว่าอย่างว่าแหละครับผม
ครับ
ของมันก็มีขึ้นมีลงเหมือนทุกวันนี้ผันผวนยิ่งกว่าราคาทองทองคำ <laughs> ทองคำผันผวนไม่กี่ไอเดียผันผวนเป็นโอ้ เป็นหลายหมื่นเลยครับ
ดูเวลาผมไปลงตลาดประจำใช่ไหม
ครับดูดู
เป็นไงบ้างครับ
ก็มันได้ความคิดครับโอ้ว่าคนที่เขามารับซื้ออะไรเนี่ยเขาก็อ้างอิงมาจากราคาที่ว่าพ่อค้า พ่อค้าที่พวกพ่อค้าเวียดอะไรเขาก็กดราคาจากนั้นแล้ว
อืม
พ่อค้าก็ต้องมา มาเอาจากเราเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาครับแต่ว่าที่ว่าเราพูดกันว่าทำยังไงจะได้
ครับ
จะได้ไม่ให้พ่อค้าเวียดหรือพ่อค้าต่างชาติมากดราคาเราเราก็คือต้องมีกลุ่มหรือว่ามี เป็นกลุ่มนะครับเป็นกลุ่มที่ว่ารับซื้ออะไรเนี่ยเป็นราคากลางเลยครับตลาดของรัฐบาลรัฐบาลเป็นคนควบคุมเองครับ
อืม ครับผม ครับ
ครับอยากให้มีเกษตรให้มีพวกปศุสัตว์หรือว่าเกษตรนะครับช่วยกันดูแลเกี่ยวกับพวกนี้นะครับให้มีตลาดและควบคุม วัวควายของประเทศไทยครับให้มีราคาขึ้นครับ
ครับ
ครับ
อ่า
ครับ
อันนี้คือในมุมมองของคุณนิยมนะครับผม
ครับผมครับ
นี่แน่นอนจริงๆ อะไรที่มันเป็นมาตรฐานก็ดีเนาะ
ครับมันมาตรฐานคือเราไม่ต้องไปอ้างอิงว่าเออราคามาจากนู่นนี่แต่ว่า
อืม
ขอให้มีราคากลางไว้มันก็จะได้รู้เลยว่าเออ เนี่ยนะราคากลางมาจาก ราคาที่ว่าส่วนรัฐเนี่ยมาราคาตรงนี้เลยมันจะได้ไม่ต้องเถียงกันว่าเออ อันนี้นะราคามาจากนู่น
อืม
พ่อค้าก็ไม่ต้องมาเถียงกันคือราคามันรู้ตายตัวเลยครับว่าเออ ที่รับซื้อกลางนะมันราคาขนาดนี้นะเราก็
ครับ
สามารถที่จะเอาไปขายได้อะไรเงี้ยนะอยู่ที่ความพึงพอใจด้วยว่าเออเราชอบไหมราคาขนาดนี้นะ
อ่า อืม
อย่างน้อยมันก็ชัวร์กว่าครับ
ครับผม
อยากให้มีมีเป็นศูนย์ศูนย์กลางนะครับ
อ่า
ครับผมแต่ละแต่ละจังหวัด
ครับผม
ครับจังหวัดสุจังหวัดไหนมีวัวควายเยอะก็น่าจะเป็นสองศูนย์ครับ
ครับผม
ครับ
อ่ะ คุณนิยม
ครับ
แล้วเลี้ยงวัวเป็นยังไงบ้าง เตรียมการยังไงบ้างเดี๋ยวนี้
เตรียมการก็ต้องหาหญ้านะแปลงหญ้าคือช่วงนี้มันดีหน่อยคือหน้าข้าว
อืม
เราก็บางทีเขาให้ไปตัดข้าวตัดอะไรเงี้ยเราก็ได้จากอานิสงส์จากตัวนั้นแหละครับ
ครับ
มาช่วยแบบว่าถ้าแบบเราไม่มีแปลงหญ้าเงี้ยเราก็ต้อง ต้องดิ้นรนครับถ้า ไม่มีข้าวตัดเราก็ต้องไปหาที่ไกลครับไกลไปอีกครับผมแต่ว่าเราไม่ไม่ถอยนะเราเราได้เลี้ยงเขาแล้วเราไม่ไม่ถอยครับเลี้ยง
ครับผม อ่า ปัจจุบันนี้ประกอบอาชีพอะไรอยู่ เดี๋ยวนี้
<laughs> เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะเหมือนเดิมครับ
อ่านี่ครับผมไม่ธรรมดา
ครับ
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ครับ
แล้วมีเวลาว่างไหมช่วงไหนบ้าง
มันมันไม่มันมันมันไม่ฟิกนะครับเวลาคือเราเวลาที่ มันมีงานมาเราก็ plan ไว้ครับมันบางทีก็บ่ายบางทีก็เช้าเงี้ยเราก็ต้องเตะหญ้าเราต้องเตรียมไว้ครับ
อืม ครับผม
หญ้าเราอย่างพวกนี้เรามีงานเช้าเราก็ต้องไปตัดเย็นไว้เลย
อ่า
อย่างพรุ่งนี้มีงานเย็นเราก็ตัดเช้าอะไรเงี้ย
ครับผม
เราเราก็ plan ไว้คือไม่ให้เขาอดครับ
อืม
เราจะเตไอ้ตุนหญ้าสต็อกไว้ครับ
ตัวนี้กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
ตัวนี้ขวบขวบกว่าแล้วครับ
ขวบกว่า
ครับขวบเกือบสองเกือบสองขวบแล้วครับตัวนี้
ถามหน่อยว่า คิดถึงราคาวัวสมัยก่อนไหม
ผมว่าสมัยก่อนน่าจะได้อยู่
อืม
หลายหมื่นอยู่ครับ
เนาะ
ครับเพราะว่าแต่ว่าเนี่ยแหละการที่ว่าแต่ก่อนเราตีราคาได้โอเวอร์
อืมนี่นี่
ราคาราคามันราคาที่มันดีดสูงกว่าที่ราคาความเป็นจริงครับแล้ว
ความเป็นจริง อ่า
แล้วเราจะนึกถึงราคาตัวนั้นมันคงไปเป็นไม่ได้เพราะว่ามันอ้างอิงถึงราคาเนื้อครับปัจจุบันครับ
นี่ อ่า อยากให้เป็นราคาเนื้อมากกว่า
อยากให้เป็นเนื้อครับเพราะว่ามันอ้างอิงถึงราคาเนื้อครับ
อืม อ่ะผมถามแบบนี้
ครับ
อยากจะพัฒนาวัวเป็นแบบไหนตอนนี้
ตอนนี้ผมอยากจะพัดเป็นสายเนื้อแล้วครับ
เป็นสายเนื้อไปเลยใช่ไหม
ครับสายเนื้อเพราะว่ามันอ้างอิงราคาเนื้อมันคือ
อืม
ยังไงเขาก็ต้องราคาคนมาซื้อเขาต้องซื้อเนื้อครับ
ครับผม
ก็อ้างอิงคืออ้างอิงราคาเนื้อแหละครับ
ทุกอย่างต้องจบที่เนื้อ
ครับทุกอย่างมันคือที่เนื้อแหละครับผมเพราะว่าอย่างข้อเราเนี่ยจะเอาไปประกวดนะมันมันเป็นไปได้ยากมากครับ
ครับผม อืม
ครับเราต้องเราก็ต้องพูดความจริงๆนะครับเพราะว่าเราหนึ่งเราไม่ใช่แบบเป็นฟาร์มแบบที่มาตรฐานเราคือเป็นฟาร์มบ้านๆครับเราเลี้ยงเพื่อเลี้ยงเพื่อขายครับเราถ้าถ้าเลี้ยงเพื่อความสวยงามเนี่ยเราก็คงจะไม่มีทุนนะตัวนั้นจะใช้ทุนสูงครับ
อืม อืม ครับผม
ไหนจะเรื่องอาหารไหนจะอะไรแต่นี่เราคือใช้แต่หญ้าอย่างเดียวครับ
นี่
เราคงจะไม่ไม่ไม่เราคืออ้างอิงราคาเนื้อไว้ก่อน
อันนี้คือความจริงทั้งหมดนะครับอ่า
ครับผมครับ
ยึดที่เนื้อเข้าไว้นะครับผม คิดว่าจะทำอะไรกับคอกตัวเองบ้าง
ก็ว่าจะเปลี่ยนผมไม่อยากแบบให้มันเห็นมันแฉะเนี่ยก็สงสารเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าเนี่ยมันเวลาเนี่ยเราให้มันกินเท่าไหร่ไปดูแล้วมันมันจะสู้ผอมเพราะว่าคอกเรามันมันนอนไม่อิ่มครับคอกมันแฉะครับ
อืม ข้อมันแฉะ ถูกต้องครับ
มีเงินก่อนครับค่อยปรับเปลี่ยนเนี่ยนะครับ
ครับผม
ครับครับ
อ่า
ปรับเปลี่ยนให้มันดูไปแล้วก็ให้ผลมันสาดได้ครับน่าจะเขาจะน่าจะได้นอนอิ่มแล้วก็การเป็นสัตว์อะไรน่าจะกลับขึ้นเร็วนะเพราะตัวนี้นั่นแม่ตัวนั้นก็กลับสัตว์ช้าอยู่ครับเพราะว่าลูก
ครับผม อืม อันนี้คุณนิยมคือสังเกตว่าวัวมันไม่ค่อยนอนใช่ไหม
ครับ ครับวัวไม่ค่อยนอนไม่อิ่มครับเพราะว่านอนนอนไม่ได้เพราะพื้นพื้นผิวมันไอ้
อืม ครับผม
คอกมันแฉะนะครับ
โอเค ประมาณนี้เนาะคุณนิยม
ครับครับผมครับ
โอเค
ครับ
คุณนิยมสะดวกฝากเบอร์ติดต่อไปไหมเผื่อมีคนอยากโทรมาปรึกษาอะไรเงี้ย
ก็โทรมาได้ครับผมเบอร์
อ่าฝากเบอร์ติดต่อไว้นะครับ
ศูนย์เก้าศูนย์ครับเก้าสองศูนย์สี่ศูนย์เก้าห้าครับผม
ครับผม คุณนิยมนะครับ
ครับ ครับผม
ไว้เจอกันใหม่นะครับ
ครับผมครับ
นี่ ขอบคุณมากเลยครับ
ครับขอบคุณครับ